สอนตลอดเลยเมื่อไหร่จะโตมั้ง อืม เดี๋ยวคนต่อไป ครับ เขาบอกว่าเป็นทริปชิล เดินเล่นวันหยุด ตอนนี้เนี่ย ขนาด ขณะนี้เนี่ยแบบยับไปหมดแล้วเนี่ย ดูดิครับไต่กันเป็นเลียงผาเลย นี่ที่เราเห็นนี่ข้างล่างเนี่ยคือหน้าผานะครับ ก็ต้องระวังเป็นเป็นอย่างมาก ทริปชิลตรงไหนวะเนี่ย มายังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยสิบแปดโลเนี่ย ชิลตลอด เป็นทริปอันตรายจริงๆนี่ครับต้องรอกันนะครับแล้วก็ ระหว่างรอดูดูสภาพดีครับต้องพิงนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้น่ะเป็นเหว ต้องพิงอย่างเงี้ยเอียงไปทาง เอ็นไปทางฝั่งที่เป็นภูเขาอะ นี่ครับเขาบอกว่าทริปชิล ชิลมาก โอ้ อืม ไปเดี๋ยวจะไปต่อ ไม่ค่อยถนัดถ่ายวิดีโอละ อืม